ร้านนี้จิกน่ากลัว เหมือนจะไม่มีนะหญิงข้าวต้มจำละห้าร้อยหลังควายฟง สวยแล้วนะคะเนี่ย ไมเคิล หอมมาก ว้า กำลังจะออกไปข้างหน้านะคะ เรากำลังดูว่าเราจะขึ้นแท็กซี่หรือว่าขึ้นรถไฟดีจริงๆก็อยากขึ้นรถไฟเพราะว่าแท็กซี่มัน สองพัน กว่าบาทเลยแต่เรามากันสามคนของมันเยอะ Welcome to Hong Kong ทุกคนแท็กซี่ตรงนี้จะมีสองฝั่งนะคะ จะมีแท็กซี่แดงที่ไป Causeway Bay นะคะ แล้วก็แท็กซี่สี เขียวไปอีกคนละฝั่งกัน ไปค่ะแท็กซี่ไปต่อไม่รอแล้วนะเวลา อ๋อ แท็กซี่ ร้านอาหารนี้คือดูเวอร์มากๆ ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรนะคะ น่าจะจึ้งอยู่ อู้ เห็นไหมล่ะ เรียกเลย The Peak ก็ The Peak Tram นะคะเป็นจุดที่เราจะเห็นฮ่องกงเวอร์ที่สุดในทริปนี้เลย ที่เนี่ยเขาวางกาแฟไว้เลย ถ้าเกิดหกก็คือคว่ำเลย แต่เนี้ยไม่หกความสามารถพิเศษของแท็กซี่ที่นี่นะคะ ดูสิ แล้วถ้าเบรกหกลงมาทำไงอ่ะ ก็คือหรือเขาติดกาววะ เนี่ยแต่มันเลื่อนได้นะ ตอนนี้คือเราเดินมาอีกฝั่งนะคะ ซึ่งเป็นฝั่งวิกตอเรียฮาร์เบอร์โหวันนี้แหละฮ่องกงเวอร์มาก เวอร์จริงแกเกินเรื่องมาก พี่เคยมามันไม่ใช่วิวเนี้ย มันเป็นอีกวิวหนึ่งไอ้วิวเนี้ยแหละ แต่ว่าเป็นอีกแบบมุมหนึ่งที่แต่วิวอันนี้ก็ก็เวอร์ก็สวยแล้วนะคะเนี่ย ติดคาเฟ่นะคะแล้วก็มีเป็น banana สตรอเบอรี่วิวเวอร์มากทุกคนตึงที่สุดกำแพงฮ่องกงนี่ถึงแล้วค่ะ กำแพงโซโหที่คนเขามาถ่ายกันนะคะ มุมมหาชนก็จบแล้วนะคะ <laughs> มาแป๊บเดียวเดินผ่านตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสด feel เหมือนบ้านเรานะคะ ถ้ามาฮ่องกงนะคะ ก็ต้องมาลองเขาเรียกว่าเป็นสะพานลอยที่แบบที่มีลิฟต์อะสะพานลอยบันไดเลื่อนเอออยู่ย่านโซโห ร้อนแบบร้อนแบบโห อ๋อ
เป็นหน้าใส่แขนสั้นนะเนี่ย
ใส่แขนสั้นไม่เท่าไหร่มันเป็น ซี ทู ด้วยนะ เป็นแบบว่าเนี่ยระบายลมยังร้อนเลยอะ
มีใส่
ใส่แขนยาว แขนยาวไม่เท่าไหร่ค่ะ เป็นไหมพรมด้วยค่ะ ทั้งคู่เลยเห็นไหมล่ะ เป็นแบบหนาวๆเลย ไม่ทราบว่าไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศมาหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะดูแต่ว่าเพื่อความรักชู
เพื่อความรักชูเนาะโอเคเห็นไหมล่ะ
ก็เคยสอนไว้
ถึง Parade Ground แล้วนะคะโหยังเวอร์แล้วก็สวยเหมือนเดิมเลยโหดูสิ เดี๋ยวเราจะขอเดินเล่นก่อนนะคะ แล้วก็จะกลับเข้าโรงแรมไปพักผ่อนเดี๋ยวตอนเย็นจะพาทุกคนไปกุ๊กกู้
ร้านนี้ดังนะลูลูเลมอน
ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ Avenue of Stars นะคะ ที่เนี่ยเนี่ยจะเป็นจุดไฮไลท์ของฮ่องกงที่ทุกคนจะต้องมานะคะเพราะว่าที่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของแบบ star นักแสดงนะคะ ที่มีชื่อเสียงเยอะมาก แล้วก็ตรงนี้น่าจะเห็นอ่าววิกตอเรียได้แบบ โอ้โห เวอร์แบบยิ่งกว่า สามร้อยหกสิบ องศาพาโนรามาอีกทุกคน ที่เนี้ยมันจะเป็นจุดที่เขาโชว์การแสดงที่ชื่อว่า A Symphony of Lights นะคะ เป็นแบบการแสดงแสงสีเสียงของฮ่องกงทุกคน แต่ว่าเรามีได้ยินแต่เสียงแต่ว่าแสงเนี่ยอาจจะเป็นแสงจากตึกที่เนี่ยเนี่ยมันจะโชว์ทุกสองทุ่มนะคะ อยากจะให้มาตอนสองทุ่มทุกคน หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าอยากจะดูเวอร์ๆหน่อยนะให้มาแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้เลยเรามาวันธรรมดาเนาะอาอาจจะได้ยินแค่เสียงเพลง แต่ว่าคือแค่วิวเนี่ยยืนดื่มด่ำมาฮ่องกงก็คือคุ้มแล้วทุกคนวิวเนี้ย แนะนำให้มาเดินเล่นย่านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแถวๆย่านนี้กันนะคะ นี่นะคะเราอยู่ที่โซโกหรือว่าภาษา Causeway อะไรคะ Causeway Bay ที่เนี้ยเนี่ยจะมีความเป็นชิบูย่าแบบไอ้นี่เนาะเซินเจิ้นเพราะว่าอยู่ใกล้เซินเจิ้นเนี่ยชิบูย่ามาก
Causeway Bay เซินเจิ้น
แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยคนก็จะมารวมตัวกันตรงนี้เยอะมากค่ะก็จะมีหลายๆห้างจะอยู่รอบตรงนี้นะคะ จะร้านอาหารจะเยอะมากทุกคนอันนี้เราข้ามไปฝั่งโน้นอีกนะ เราจะไปตึกที่ชื่อว่า H Y S A N นะคะ Hysan นี่นะคะร้านนี้ที่เราจะมานะคะ ชื่อร้านโหฮงกีโหฮงเก๋พาถามคิวกันค่ะว่ามีจะมีคิวไหมถึงคิวเราแล้วนะคะ พอดีเลยรอ อุ้ยร้านขาวสะอาดเหมือนหงเหมือนน้องสาวเลยเห็นไหมเป็นแบบว่าสำหรับราชนิกูลอย่างเราเรา recommend แปลว่าแพง โอ้โอ้ตับสำหรับคนที่ชอบฮะ ข้าวต้มจำละห้าร้อยฮ่องกงก็ประมาณ สองพันห้าร้อย เลยนะ เกือบ สามพัน บาทเลยนะอันเนี้ย เป็นไงฮะรสชาติพี่ดอลลี่ อร่อยว่ะ อร่อยเลยเหรอก็ข้าวต้มจานละห้าร้อยไม่อร่อยได้ไง อืม อืมข้าวนุ่มมาก อร่อยเลย ให้ the best เลยนะอร่อย นี่น่าจะเป็นเหมือนแบบบ้านเราปะ เหมือนบะหมี่หมูแดงบ้านเรา อืม อันนี้คือไม่แย่แต่ว่า เส้นเส้นมันกรึบเส้นมันบาง เส้นมันกรึบ เหมือนมีกลิ่นมะนาวลูกด้วยนะข้าวผัดนะคะทุกคน อันนี้ข้าวผัดกุ้งทอดนะคะกุ้งกุ้งห่อเต้าหู้เราจะชิมข้าวผัดกันนะคะว่าข้าวผัดจะเวอร์ไหม อร่อยอ่ะยังไม่ได้กินเลย อืมอร่อยอืมเป็นข้าวผัดที่แบบมีหอยเชลล์ด้วยฮ่องกงอะทุกอย่างแพงมากแกไม่สามารถกินข้าวคนเดียวได้มื้อหนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าพันบาทนี่เรื่องจริง กุ้งห่อเต้าหู้ ไม่ได้ให้อะไรอร่อยสุดคะ โจ๊กเนาะ โจ๊กอร่อยสุด ลองมาก็ข้าวผัดปะอันนี้อร่อย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Central Station นะเราจะกำลังไปที่หลังควายฟง หลังควายฟงเนี่ยจะเป็นย่านที่วัยรุ่นเนี่ยมาปาร์ตี้สังสรรค์กันนะคะ
แต่อันเนี้ยคืออาจจะขอตัวกลับก่อนใช่เพราะว่าจะได้ให้ไปนี่ไปสบายๆกัน
ขอตัวกลับก่อนเนาะ อ่า เห็นไหมล่ะ เป็น feel ข้าวสารไหมหญิงปลาเต็มเลย
มีแค่นี้
ร้านไหนจะเปิดเคป๊อปบ้างอ่ะ อยากไปเคป๊อปไปวัยรุ่นฮ่องกงเยอะมาก เขาจิกแรงมากเลยนะ จิก เอ้ยเอ้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอไปตามล่าหาน้ำเต้าหู้แป๊บหนึ่งเซเว่น ถ้าไม่มีก็ไม่กินแล้วนะคะ หายากเย็นเหลือเกินอ่ะ เพราะว่าน้ำเต้าหู้ยี่ห้ออื่นมันไม่อร่อยเลยอะเหมือนจะไม่มีนะหญิง ดูว่าถ้าผู้ชายร้านไหนหล่อก็ไปร้านไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวดูก่อน เอาแบบผู้ชายจอยๆ ร้านนี้จิกน่ากลัว ร้านเนี้ยเนี่ยใส่หูกระต่ายเนี่ยเป็น taste เนี่ย หูกระต่ายน่ารักมาก น่ารักมากอ่ะร้านนี้ก็ได้ไปแต่คน เพราะว่าตรงนี้คนไม่ ไม่ค่อยวุ่นวาย เป็น feel นี้แต่มาริบูอร่อย ขอชิมไหม แรงอ่ะ โอ้แรงมาก มานี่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  อันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะ move ไปโซนบาเล้งนะคะ
เลงกุ้ง
บาเล้งกุ้งเดี๋ยว อ๋อ ใช่ใช่ใช่เนี่ยบูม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 ชีซาเกเซเซบูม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 แรงแรงบูมบูมบูมปักปักปักบูมบูม
เดี๋ยวเรา เดี๋ยว
อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้าฮ่องกงซื้อตั๋วเที่ยวเดียว single journey หกเรา อ๋อหกใช่ไหมกดไปเลยเสร็จไปเลยห้าอีกสอง
อ๋อ
นี่นะคะ
เหมือนอันนี้
เออเสียงเหมือนอะไรนะวาย
ได้ไงค่ะ
ขาอย่าขาดเดินดีๆส้นสูงระวังนะคะ ทุกคนต้องระวังนะคะ ในการเดินลงบันไดเลื่อนของที่เนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่ารถไฟฮ่องกงเนี่ยเขาคิดไว้ให้เราเนาะถ้าสมมติว่าจะมีเปลี่ยนสายเนี่ยเราสามารถเดินออกจากรถไฟขบวนนี้ตรงไปข้างหน้าก็เข้าไปได้เลยฮ่องกงคือแบบ perfect มากเรื่องการจราจรทุกอย่างเขาคิดไว้ให้แล้ว พอออกตรงนี้เนี่ยขบวนต่อไปก็มาเลย อันนี้คือไทม์สแควร์นะคะ วิ่ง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 
ห้างมันยังไม่ปิดหรอ
เข้าไปเลยห้างที่นี่ปิดดึกรู้ปะเนี่ย วันนั้นมาตอนสี่ทุ่มอ่ะ ห้างเปิดเวอร์ joy ๆ เพราะว่าเหมือนแบบบาร์มันจะชอบอยู่ในห้างเว้ย My new friends. Hi. Q บอย เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารข้าวกันก่อนข้ามข้ามข้าม กระเทยกระเทย is this is กระเทยขอบคุณค่ะ is อาริกาโตโกไซมัส เพื่อนคนเนี้ยเป็นแบบว่าเป็นนางงามฮ่องกงปี สองพันสิบเก้า แต่ไม่รู้ว่าได้ตำแหน่งอะไรนะคะ แต่มาอี น้องชื่อมิเชลไมเคิล
มิเชล
ไมเคิล no miss
มิเชล
yeah oh really
No, honestly, my
oh really is it real
my sister name is Michelle.
มิ
ไหดีเลานะคะทุกคน ไหดีเลาอันนี้คือแบบสภาพคนเมาแล้วแบบ เป็นเพื่อนใหม่ที่แบบว่าเพิ่งรู้จักกันเมื่อประมาณห้าชั่วโมงที่แล้วก็พาลากกันมาเลยทุกคนแบบแบบใหม่มากทุกคนแล้วมีแต่กระเทยอะเคยทั้งหมดเลยคือพวกเราเสียงดังเราต้องนั่งตรงนี้ฮ่องกงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮ่องกงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะได้เป็นได้ได้คอนเทนต์ใหม่กับดาราเนาะแบบสบายฮ่องกง หล่อมากน้องสดใสอ่ะคือทุกอย่างสดใสทุกอย่าง friendly คือหล่อเลยเป็นไงคะพี่แอนนาพูดได้ไหมคะพี่จิ
ได้เลยค่ะอร่อยมากห่าวชื่อห่าวชื่อ
ได้นะอร่อยมากใช่ไหมคะ Are you enjoy it? Yeah, very enjoy, very good. Yeah, yeah, yeah.
ห่าวชื่อ
好吃好吃 Very 好吃ค่ะ Oh sorry เนื้อนะคะทุกคนเดาลิ้นเลยเวอร์เวอร์เวอร์มากจะลองชิมนะคะ อืมเวอร์มากจะบอกว่าตอนนี้ตีสามครึ่งทุกคนคือสู้กันมากตีสามครึ่งอ่ะเพื่อน้องเนาะคือน้องเนี่ยมีวินัยมากเลยนะคะตื่นเช้าก็ต้องไปยิม ควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะคนหล่อ Yeah. What is this?
Grab this.
Yeah. Oh, like this.
Constant milk.
Constant milk. Wow. อืมว้าวมากอืม very good. ว้าวเรานิ่มมากนันอ่ะลองดู Like oh very good like เนาะเวอร์มากแม่อร่อยเวอร์มาก What is this คะ
龍蝦。
ลงฮาลงฮาเขาบอกว่าดังมากในปักกิ่งนะคะ โอ้เนี่ยแกะเห็นปะแกะเปลือกนะคะ
Some sauce.
ทำซอสชึกชุกชุกแล้วก็ดูดนะคะดูดไปเลย yeah โอเค I got it เออก็เธอ
ไม่เป็นไร ไม่บอกอะไรนะ
อ่าเลิศคุณแม่เลิศอ่าคุณแม่เลิศมาก
ถ่ายน้องด้วยถ่ายน้องด้วย
อ่า
咁呢個差人，呢個差人。
เหมือนจำเหรอ เออเอออาม่าควีนค่ะอาม่าควีนค่ะอาม่าอาม่าอาม่าควีนค่ะ เพื่อนๆนะคะเป็นแบบเพื่อนๆที่
ทุกคนเป็น number one สำหรับ
อ่า you are number one
แบบ you are very kind for us.
very kind for yeah
I'm so thankful.
yes โหยาวมาก เป็นหมื่น
ใครได้หลอกหมื่นหนึ่ง
ให้เราเป็นหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นบาท ตอนนี้คือหกโมงเช้าซามิดามซามิดา Let's go home. I'm like too sleepy. Yeah ลิตากตา ก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะแล้วปรากฏว่าในโรงแรมเราเนี่ยมีเขาแบบมาถ่ายหนังด้วยทุกคน เป็นไม่รู้ว่าเป็นหนังฮ่องกงเรื่องอะไรทุกคนมันเหมือนแบบอยู่ในซีรีส์ฮ่องกงเลยอะเขามาเขามาถ่ายหนัง เราเจอคุณความรักบนรถไฟเนาะคุณความรัก เดี๋ยวเราจะพามาคาเฟ่บนห้างค่ะที่แบบว่าวิวร้อยล้านวิวอลังการมากทุกคนแค่นี้ก็อร่อยแล้วว่ะ ทุกคนอันนี้คือซุปเนยถั่ว peanut butter นะเป็นเกี๊ยว chili oil อุ้ยแลดูเวอร์มาก